ทำไมพวกเราทุกคนถึงควรมีประกันอุบัติเหตุครับ มันมีข้อดี มันมีประโยชน์อะไร และทำไมพวกเราทุกคนถึงควรจะมีประกันอุบัติเหตุเป็นประกันเล่มแรกของพวกเราครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เล่าเรื่องยากให้ง่าย by Coach Champ นะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆ ทั้งการเงินและการลงทุนที่ผมจะเล่าให้เราฟังเป็นประจำครับ วันนี้จะชวนคุยกันเกี่ยวกับเรื่องประกันอุบัติเหตุครับ ว่าข้อดีของมันมีอะไรบ้างทำไมผมถึงแนะนำให้พวกเราทุกคนมีประกันอุบัติเหตุเอาไว้นะครับ ข้อแรกเลยครับ ประกันอุบัติเหตุเนี่ยเป็นประกันที่ทำง่ายไม่ค่อยยุ่งยากตรงนี้หมายถึงอะไร ตรงนี้หมายถึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวประกันชีวิตประกันสุขภาพเนี่ยบางทีถ้าเรามีโรคประจำตัวมีนู่นนี่นั่นอยู่ ก็อาจจะทำให้การพิจารณารับทำประกันเหล่านี้ของเราเนี่ยทำได้ยากขึ้น บางคนมีความดัน มีเบาหวาน มีไขมัน มีโรคหัวใจ มีตับ มีนู่นนี่นั่นครับ บริษัทปฏิเสธในการทำประกันสุขภาพ หรือบางเคสเนี่ยปฏิเสธการทำประกันชีวิตเลยทีเดียวนะครับ แต่สำหรับประกันอุบัติเหตุเนี่ยก็จะยุ่งยากน้อยลงไปหน่อย โรคประจำตัวในหลายๆแบบนะฮะประกันอุบัติเหตุก็ยังรับทำประกัน เนื่องด้วยความคุ้มครองของเขาเนี่ยหลักๆคือเกิดจากการประสบอุบัติเหตุเท่านั้น เพราะฉะนั้น เรื่องโรคส่วนใหญ่นะโรคส่วนใหญ่เนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยมาเอฟเฟกตรงนี้ เพราะว่ามันคุ้มครองเฉพาะเหตุจากการเกิดอุบัติเหตุ ข้อที่2ครับ ประกันอุบัติเหตุเนี่ยเป็นประกันที่เบี้ยไม่ค่อยแพงสำหรับผมคือคนส่วนใหญ่สามารถเข้าถึงได้ อาจจะแบบถูกๆหน่อยก็ 2,500 บาทต่อปี ดีขึ้นมาอีกนิดนึงก็อาจจะ 3-4 พันนะครับ ซึ่งส่วนมากมันก็จะให้ความคุ้มครอง สมมติจ่าย 2,000 กว่าอาจจะคุ้มครอง 30,000 แปลว่าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมีวงเงินอยู่ 30,000 ต่อเคสของการเกิดอุบัติเหตุเลยทีเดียวเห็นไหม10 เท่าอ่ะ10 กว่าเท่า แปลว่าเรามีดบาดปุ๊บเนี่ย มีวงเงินคุ้มครองเข้าไปรักษาในโรงพยาบาลเนี่ย 30,000 หกล้มได้แผลเจ็บเข่าไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแหละเกิดจากอุบัติเหตุ อ้าวมีวงเงินมาใหม่อีก 30,000 และถ้าแผนสูงเข้าไปกว่านี้เราอาจจะได้ 50,000 ต่อครั้งหรือ 100,000 ต่อครั้ง ซึ่งตัวประกันอุบัติเหตุเนี่ยนะครับมักจะรวมหมดเลยถึงการนอนรักษาในโรงพยาบาลด้วย เช่น ถ้าเราเจ็บป่วยจากการที่เกิดอุบัติเหตุ แล้วจำเป็นจะต้องแอดมิดโรงพยาบาล มันก็นับเป็นวงเงินครับ ซึ่งก็ตัดจากวงเงินนั้นไป เช่น สมมติเรามีวงเงิน 50,000 หรือ 100,000 จากอุบัติเหตุไม่ว่าจะเข้าเฝือกนู่นนี่นั่น แล้วจำเป็นต้องไปนอนโรงพยาบาลด้วย มันก็จะไปตัดค่าห้องตัดค่ารักษาในการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนั้นๆ ตามวงเงินของประกันที่เรามีไหมดีไหมผมว่าก็จ่ายเงินน้อยเพื่อ leverage นะครับ มองกันยาวๆ อุบัติเหตุอาจจะไม่ได้เกิดได้บ่อยๆ ในบางคนนะ บางคนอาจจะเกิดได้บ่อยนะ สุ่มเสี่ยงนะ แต่การที่ต่อให้ไม่ได้เกิดบ่อยๆครับ ด้วยเบี้ยประกัน 2,000 ถึง 4,000 4,000 กว่าอะไรเงี้ยครับ เราไม่เป็นอุบัติเหตุเลย 5 ปี 10 ปี จ่ายเบี้ยทิ้ง แต่อย่าลืมว่าเป็นสักทีนึงเกิดอะไรไม่รู้อ่ะมีรถมาชนเราเราหกล้มตกบันไดอยู่ดีๆมีแมลงสัตว์มากัดต่อยนี่อุบัติเหตุครับมันคุ้มครองเลยแล้วเหตุนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้เราต้องจ่ายค่ารักษามากๆก็ได้ถ้าเราไม่มีประกันอุบัติเหตุเอาไว้พอวันที่เรามี 10 ปีเจอครั้งหนึ่งหลายครั้งยังเรียกว่าคุ้มเลยแต่ดีสุดอย่าเป็นเลยนะผมจะดีใจมากที่ยอมจ่ายเบี้ยอุบัติเหตุทิ้งไปเลยนะ10 ปี 20 ปีก็ได้แต่ว่าขอให้ไม่เกิดอุบัติเหตุเลยในชีวิตก็ยอมข้อสุดท้ายครับจริงๆเราสามารถเลือกคุณภาพในการรักษาได้คือแปลว่าวันที่เราเกิดอุบัติเหตุครับเราก็ไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดนะสะดวกที่สุดได้เลยโดยที่แบบอุ่นใจไม่ต้องกังวลนู่นนี่นั่นนะครับเพราะว่าส่วนมากนะครับบริษัทประกันมักจะโคกับโรงพยาบาลส่วนใหญ่อยู่แล้วนะครับแล้วแต่ว่าบริการประกันบริษัทไหนเนี่ยโคกับบริษัทมากโคกับบริษัทน้อยแต่ว่าหลักร้อยทุกบริษัทประกันแหละเท่าที่ผมเช็คดูนะฮะสุดท้ายพอเราเกิดเหตุเราก็เข้าโรงพยาบาลเอกชนที่ใกล้ที่สุดเพื่อที่จะดูแลเราได้อย่างเร็วที่สุดไม่ว่าจะตอนกี่โมงก็แล้วแต่นะครับเพราะเราก็มีวงเงินแบบอุ่นใจจ่ายไปแล้วปีละ 2,000 กว่าบาทปีละ 3,000 กว่าบาทหรือปีละ 4,000 กว่าบาทมันตกเดือนละแบบ200ถึง400เพื่อมาเซฟค่าใช้จ่ายเราเป็นพันๆหรือเป็นหมื่นๆนะครับต่อการเกิดอุบัติเหตุ1ครั้งแปลว่าเป็นครั้งหนึ่งครั้งหน้ามาใหม่วงเงินมาใหม่เพราะฉะนั้นด้วยข้อดีเหล่านี้ทั้งเบี้ยก็ไม่แพงสร้างความสะดวกให้เราเข้าโรงพยาบาลอะไรก็ได้นะครับส่วนใหญ่มักจะ cover หมดแหละจริงๆแล้วไปต่างประเทศเนี่ยก็ cover แค่ต้องสำรองจ่ายก่อนนะฮะแล้วก็เอากลับมาเคลมยังไม่นับว่าจริงๆมันทำง่ายไม่ยุ่งยากนะครับบางคนเนี่ยป่วยเป็นโรคประจำตัวเนี่ยทำประกันสุขภาพไม่ได้ทำประกันอุบัติเหตุผ่านเว้ยพอเห็นข้อดีเหล่านี้ผมก็เลยมักจะชวนเพื่อนชวนลูกค้าชวนใครที่รู้จักว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยถ้ายังไม่มีประกันอุบัติเหตุนะทำไปเลยทำเถอะดีอุ่นใจปลอดภัยและราคาไม่ได้สูงครับถ้าใครสงสัยว่าประกันอุบัติเหตุที่ตัวเองมีอยู่ประกันสุขภาพที่ตัวเองมีอยู่ดีเหมาะกับตัวเองมากน้อยแค่ไหนอย่างไรสามารถทักทายมาสอบถามกับผมได้เช่นเคยนะครับตามลิงก์ข้างล่างหรือแอดไลน์ ID @coachchamp เข้ามาก็ได้นะครับผมตอบให้ทุกคนบางทีอาจจะตอบช้าบ้างนะครับแต่ตอบทุกคนไม่ต้องห่วงครับหากเรื่องราวในวันนี้เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์ให้เพื่อนมาฟังไปด้วยกันและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการเงินและการลงทุนที่ผมเล่าให้ฟังเป็นประจำครับสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ